Oh my gosh!
คลิปนี้พวกผมโอ๊ต888ก็จะมา คลิปนี้ผมก็มาย่างมะม่วงครับอาจเป็นเจ้าแรกในไทยเลยนะ มะม่วงย่างไป ปอก แล้วก็ปอกนะ เห็นไหมเนี่ย แล้วก็ปอก สำหรับการขายนะแบบไว้ย่างขาย แล้วก็เสียบไม้3ชิ้น ชิ้นใหญ่เลย มันจะย่างง่ายนะมะม่วงย่างโอ้ยแทงมือ โอ้ไม้โคตรบางเลย แล้วก็ได้ แบบนี้นะ เราไปรอดูตอนขายตอนเย็นกันไป
พี่ครับเอาม่วงปิ้ง
มะม่วงปิ้งเหรอ
ใช่แล้ว
มะม่วงย่าง กี่ไม้3ไม้
เอาสองพอพี่
เอา3ไม้เลย
แถมแล้วครับ
แถมเลย
อือหือ
เป็นไงเป็นไง
ดูน่ากินนี่พี่เหลืองอร่ามเลย
ใส่ถุงกลับบ้านเลยป่ะ
ย่างสุกแล้วเหรอพี่
นี่แหละย่างไม่นานมะม่วงปิ้งเนี่ย
ได้แล้วครับได้เอาตามพ่อค้าเลย มีน้ำจิ้มไหมนะพี่
เนี่ยเดี๋ยวแยกน้ำจิ้มให้เอาไป
โอเคครับ
เทคนิคการย่างมะม่วง ไปดูเลยโอ้โห ไฟต้องประมาณสัก30 องศาเซลเซียสน่ะ ใส่น้ำจิ้มด้วยเฮ้ยน้ำจิ้มไปไหนแล้วเนี่ย ที่มะม่วงย่างนี่ไง วันนี้ต้องใส่น้ำจิ้มด้วย วันนี้อร่อยเลย แล้วก็ปิ้งนานมา1 นาทีกว่าๆ มะม่วงย่าง อร่อยแน่นอน ไงน้องมะม่วงอร่อยไหม
ยังไม่ได้ชิมเลยพี่ มาลองชิมดู
มะม่วงย่างนะเนี่ย
อร่อยครับหวานเจี๊ยบเลยน้ำจิ้มโคตรแซ่บ